อย่าอายสิวะ
ไม่ได้กินเค้กเลย
พรุ่งนี้ถ้า ปีหน้าถ้าอยากจัด
ทำให้เด็กๆมีความสุขขึ้นได้บ้าง
จะจัดให้
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
อธิษฐาน
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
อธิษฐานกัน
อธิษฐาน
มาอธิษฐานด้วยหลับตาอย่างนี้มันมิว
เป่าเป่าเป่า
เอ้ย
ให้พี่บิวเป่าคนเดียววันเกิดพี่บิวให้น้องเป่าด้วย ขอให้มิวมีความสุขมากๆเรียนหนังสือเก่งๆขอให้น้องภูมิเป็นเด็กดีเรียนหนังสือเก่ง
ๆเอาเทียนออก อย่าเพิ่งเอาเทียนออกก่อน
ๆอ้าวก็หาที่เก็บสิ เก็บใส่นี้มันจะรกสกปรกเปื้อน
และยังมีนมโคด้วยนะ
กี่บาทกันแม่กี้
130ไปเอาจานมา
ทำไมไม่ไป
อาจารย์อาช้อนมาขี้เกียจของเล็กๆน้อยๆซื้อที่นี่ก็ได้ เอาจานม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 ามิว
นี่ได้เค้กแล้ว
จานมา3 ใบ
ตัวตูนเดอร์ มีตูนถุงอาเดอร์
จะตัดไงวะนี่
ด้วย
ตัดไงวะนี่ขนมปังมันบังว่ะ ก็ทำไม่สวยเลยร้านนี้ทำหน้าไม่สวย
โอวัลติน รวมคุณประโยชน์วัตถุดิบจากธรรมชาติ
โอ้เอาเนี้ยมาวางไว้ตรงกลาง
มันจะเลอะเทอะ ถือมีดให้ก่อน นี่เขาต้องตัดอย่างนี้มา ให้แม่ตัดเองครับ ขนมปังออกเลย หยิบเอาขนมปังใส่จานเลยน้องภู
หอมนานยิ่งขึ้นฟรีกับคอมฟอร์ตอัลตร้าเมื่อซื้อบริสเอ็กเซลขนาด 2,000 กรัมขึ้นไปหมดเขต 15 ธันวาคม
เกลือตูนมาไว้ตรงอื่นเลย
ซื้อไม่รู้ ไม่ดู
ไม่โดนไม่โดน ไม่โดนใช่ไหมอย่างนี้ต้องโดนไดนาไมต์
ซื้อมีดเหมือนน้านงเห็นไหมไม่เปื้อนเค้กเลยมีดเป็นในนั้นอ่ะ
มีดใสเหรอ
มีดใส
จะทำบะหมี่รสหมูสับให้อร่อยอ่ะมันต้องใช้ของจริงหอมแดงพริกไทยและที่ขาดไม่ได้ก็คือหมูไม่ต้องเลยพี่ยำ
เอานี่เลยแงะออกเลย
โฉมใหม่จากเครื่อง
ใส่จานเลย
ให้แล้ว
พอ
เออแม่อันนี้เอาไว้ให้เพื่อน โอ้ยไม่ต้องผ่าครึ่งหรอก
แต่ยังหอมนะ
เอา
นักข่าวก็จับได้หรอก
ทำไมล่ะ
เล็กเกินไปมั้ง เอา
โอ้โหเขาไม่กินไม่เยอะกันหรอกมี
เอาหลายคนนะมาเดี๋ยวหนูตัด
โอ้มันไม่พอตัดหรอกมี
ใช่ มา
พอไม่ต้องตัดถ้าไม่เหลือก็ไม่ให้หรอกยา เอานี้ก่อนพรุ่งนี้ค่อยตัดก่อนไปโรงเรียนน่ะ
จะไปตัดไปฝั่งตัวหนังสือมันก่อนนะสิ
ไม่เป็นไรมันก็ต้องปากตัดอย่างนี้อยู่แล้ว
แล้วคุณเอาตุ๊กตา
เมื่อคุณดื่ม น้องได้ดื่มด้วย นมสเตอริไลซ์
เพื่อนมันก็ไม่คบกัน
ไม่เป็นไร
จอนแบบนี้เพื่อนคนละคนเลยนะ
ไม่พอกันกินไม่ต้องให้ใครสักคนทั้งที่ไม่ต้องเอาไปมันจะเสียน้ำใจกัน
ไม่เป็นไรหรอก
ที่ไม่เพื่อนที่เสียน้ำใจใหญ่ดิ
สนิทกับใครอ่ะ
ทุกคน
ทุกคนทำไมจะได้กินหมดทุกคน
เอากินคนละคำ
กินคนละคำก็ไม่เป็นไรเด้
เอาภูมิไปหาช้อนมาหมิว
ไม่อันคน94คนข้าวหนึ่งมอสนามเฉยยังกินทุกคนเนาะ
โอ้ย
เอาหมิวไปเอาช้อนเอาไอ้นั่นมา
เอาอันนี้ไป
เอาตัวการ์ตูนปักให้มันลูกหมามันเออหมิวเอาช้อนให้น้อง
ไม่เอานั่น
เขาจะไปให้เพื่อนเขา เอาช้อนไปแจกกันกินคนคนละคำพรุ่งนี้
เอานี้ใหญ่
จริงๆไม่น่าตัก
ๆเอาชิ้นนี้ไปให้คุณครูดีกว่า
โอ้ย ยังจะให้คนนั้นคนนี้อีกเนาะหมิวเนาะของแค่นี้เดี๋ยวจะเหมือนครู
ไม่เป็นไรอย่าพูด
เดี๋ยวก็เหมือนครูอะไรล่ะ ครูแมวครูอะไรล่ะ
ทำไมเหรอ
เอาไปแล้วก็ไม่กินให้คนอื่น เสียน้ำใจเอาไปให้เปล่า
ปล่อยมัน
เอาไปให้ใครแล้วไม่กินนะ
ๆให้เพื่อนในห้องหมิวไงครูอะไรล่ะครูเต้อะ
แค่จะขอผมเจ้าสักปอยแค่นั้นเอง
ไปหาช้อนให้น้องหน่อยหมิวกินไหม
จับตัวไว้
ตัวเอง
ไหนเอาไว้อันนี้เหรอ อ่ะเก็บไว้
เดี๋ยวแม่อยากกินแม่ก็จะกินสักชิ้นด้วยกัน คนไปเอาช้อนข้างนอกมาให้น้องภูมิด้วยเด้อคันนึงเด้อ เออมึงก็เอามึงตักกิน
ครับผม พวกคุณมาทำอะไรกันเหรอครับ ก็ พวกเราก็มา